บ่เบิดเที่ยงสำนี
ยังมาเบิดได้หำ
เอาลูกไส้หลาน้องไม่มาฝากพี่ต้นน้องพี่น้องสั่งคอม
ผู้บ่าวน้อย
ผู้บ่าวน้อยจากอำเภอศรีถาดอุดรธานี
แน่ลูกหลานอุดรธานีอีกแล้ว
เออนี่คือน้องคอปเตอร์โตเกียวมิวสิคครับ ครับให้
สุดยอด
สุดยอดให้บักหลารายงานไหนรายงานตัวกับพี่กับน้องเฮาครับ
ค่ะ
สวัสดีครับน้องคอปเตอร์โตเกียวมิวสิคครับ มาจากอำเภอศรีธาตุครับ
จังหวัดอุดร
อายุ สิบสามปีครับ
ครับ ครับผมน้องคอปเตอร์ฝากพี่ฝากน้องผมนี่คือศิลปินน้องใหม่แห่งค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับหัวหน้าของเฮาบอสบิ๊กกับบอสแลวเล่งเห็นความมวลความซืนล่ำเพื่อนอีแม่เอ้ยเด็กหน่อยสิบสามปีนี่ล่ำเพื่อนแห่งก่อนเงา
ค่ะ เออ เออ
เออแห่งล่ำยากสันดีอืม
เด็กน้อยสิบสามปีจะได้จังล้ำเพื่อนมวนเถอะเออ
เออเงือดไหลเงือดไหลคักคักเอา
ไปเอามาไล่ลูกโอ้
อืม
เมื่อนี่คือหมาแต่ว่าลูกไส้ข่อยว่า
แม็กอีหยังยางหน่วยยากหน่วย
ยังละลูกเอาเบิ้งแน่ลูกเบิ้ง
เออใส่ดู ให้พี่เบิ่งดูเอาดึงออกปล่อยเออ
เออ คงจะเอามาหัดมาฝึกไม่พี่น้องเบิ้งแย่งซอยกัน
เออ เบิ่งแง่งซอยกันให้พี่น้องของเฮาตัดสินมือนี่ละ
เออ เออ
ให้พี่น้องทางอุดรพี่น้องสั่งค้อมตัดสินซอยกันนะครับผมย่ายของเพิ่นนี่สตอรี่เรื่องเล่าของเพิ่นนี่
เป็นแต่อีตนแต่อีตน
ย่ายของ เป็นตาลีโตนครับย่ายของเพิ่นเป็นหมอลำขอเข่าขอเข่าน้ำบานของเฮานี่ละนะครับผมเข็นรถโยกไปมานี่คุณบอดของเฮาเลยไปเห็นนะครับผมล่ำมวนตัวมาสั่นก็เลยเอามาอยู่ค่ายโตเกียวมิวสิกนำฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจให้น้องคอปเตอร์น้ำแม่ได้ครับเด้อ
อืม ค่ะ เออ เออ